สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับเป็นข่าวของทางปู่วีแล้วก็ทางน้องคอปเตอร์สู่ฟังเนาะครับพี่น้องเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เพจดังเผยทำไมปู่วีไม่แถลงการ หลังน้องคอปเตอร์ลาออก เพราะว่าสาเหตุแบบนี้ ป๊าดพี่น้องแม่นสาเหตุอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับสืบเนื่องมาจากที่เมื่อวานนะครับทางน้องคอปเตอร์นะครับก็ได้มีการออกมาประกาศนะครับลาออกแล้วก็ยุติบทบาทนะครับกับทางวงศิลปินภูไทยแต่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะปู่วีคือเงียบแท้คือบ่มีการออกมา ประกาศหรือว่าออกมาบอกเหตุผลนะครับเป็นหยังนะครับทางน้องคอปเตอร์คือได้ลาออกนะครับมีประเด็นอีหยังหรือว่ามีเหตุผลอีหยังประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับหลายๆคนก็สงสัยนะครับล่าสุดนะครับทางเพจสบายดีทูเดย์พี่น้องเพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับเพิ่นก็บอกว่าวงไหนกระซิบมานะครับอันนี้ผมก็บ่ฮู้นะครับว่าวงไหนเป็นผู้ใดแต่ว่าเพิ่นก็น่าสิมีข้อมูลของเพิ่นนั่นแหละครับเพิ่นเลยล่าสุดเลยได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจสบายดีทูเดย์นะครับเพิ่นโพสต์ว่า วงในกระซิบมา วงศิลปินภูไทยไม่มีแถลงการเรื่องศิลปินลาออกนะครับไม่มีแถลงการนะครับนะครับผมเพราะไม่อยากให้ตัวศิลปินดูแย่ไปกว่านี้นะครับพี่น้องอันนี้เขาฟังแล้วเขาต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเด้อพี่น้องนะครับทางเพจสบายดีทูเดย์เพิ่นก็บอกอยู่ครับว่าเป็นวงในกระซิบมานะครับก็คือว่าง่ายๆที่เพิ่นว่ามีการออกมาพูดหรือว่าออกมาแถลงการณ์อีหยังนะครับก็บ่อยากให้ ทางศิลปินหรือว่าทางน้องนะครับเสียหายไปหลายกว่านี้ประมาณนี้พี่น้องนะครับตามที่เพิ่นโพสต์นะครับหลังจากนั้นนะครับก็มี เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังนะครับท่านแรกนะครับคอมเมนต์ว่า คงจุกอกพูดไปก็ไม่เกิดผลดีมีแต่เสียหาย เลือกเงียบไว้ดีที่สุดครับนะครับท่านต่อมานะครับท่านนี้ก็บอกว่าจริงๆอ่ะก็การน่าสิออกมาบอกมาแถลงการแน่ประมาณนี้พี่น้องท่านนี้บอกว่าที่จริงแล้วปู่วีน่าจะออกมาพูดบ้าง เอฟ ซี ที่ติดตามน้องจะได้ไม่สงสัยกัน ก็เห็นไปบวชปู่ก็ไปนะครับสึกออกมาก็เห็นว่าน้องยุติการลำในวงนะครับแม่ก็เป็น เอฟ ซี ตั้งแต่วันแรกวงแพรวพราวนะครับและค่ายเก่าถึงมาอยู่กับคุณปู่แรกๆก็ดีนะครับ มันมีปัญหาเพราะผู้ปกครองไม่บอกสอนน้อง ย่าก็พูดไม่ค่อยน่าฟังเลยค่ะ น้องน่าสงสารจะไปทำอะไรล่ะทีนี้นะครับท่านนี้ก็เป็น เอฟ ซี น้องคอปเตอร์นะครับก็เห็นใจนะครับแล้วก็อยากให้ทางปู่วีออกมาบอกเหตุผลแน่ว่าเป็นอีหยังกันประมาณนี้พี่น้องนะครับ ตอนบวชก็ยังเห็นไปบวชอยู่ประมาณเนี่ยครับนะครับ แล้วก็ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า สงสารน้องนะ ตอนแรกอ้าแขนรับนะครับ ท่านต่อมาก็เลยคอมเมนต์ตอบว่า ถ้าน้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดี คงไม่มีใครทำอะไรได้ แต่นี่คงนิสัยเดิมๆนะครับก็เป็นความคิดเห็นของ เอฟ ซี เด้อพี่น้อง ผมก็อ่านไปตามจริงนะครับ แล้วก็อีก ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า คิดว่าถ้าเล่าเรื่องคงเยอะมาก เหมือนกับตอนที่บิ๊กพูด ปู่คงไม่ได้ห่วงอะไรเด็ก ถ้าห่วงคงไม่ไล่ออกนะครับ อาจจะกลัวคนสมน้ำหน้าซะมากกว่านะครับ ผมพี่น้อง แต่ว่าไล่ออกหรือไม่ไล่ออกนี่เขาบ่ฮู้เด้อพี่น้องนะครับ เพื่อนก็บอกว่าเพื่อนมีการลาออกยุติบทบาทนะครับ แต่ว่า เอฟ ซี ท่านนี้เพื่อนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะครับ ผมก็เลยออกมา อัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ